เรื่องที่สองนะคะเป็นเรื่องของ Collaborating between Health and Social Sector Value Hope and Inspiration นะคะ การนำเสนอนะคะ ท่านวิทยากรเป็นรามาธิบดีรุ่นที่ สิบเก้า แล้วก็เรียนเวชศาสตร์ครอบครัวนะคะแล้วก็ศึกษาต่อในปริญญาโทในเรื่องของระบบสุขภาพชุมชนนะคะแล้วก็เป็น Fellowship นะคะเรื่องของ ซี เอ็ม บี ไอ Equity and Initiative China Medical Board Foundation นะคะ ท่านผู้นี้นะคะเป็นแพทย์ชนบทดีเด่นนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะแล้วก็ได้รับรางวัลคนค้นคนอวอร์ดสาขาแรงบันดาลใจประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี เรียนเชิญนายแพทย์สันติลาภเบญจกุลค่ะเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ โอ้จริงๆผมก็มีโอกาสไปพูดเวทีก็เยอะมากเลยนะครับเวทีใหญ่ๆก็เยอะแต่เวทีนี้ทำไมมันรู้สึกตื่นเต้นที่สุดในชีวิตเนี่ยเหมือนกับกำลังจะต้องมาสอบออสกี้แล้วก็มีหลายๆเรื่องนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยครับอาจารย์อย่างเช่นตึกนะครับตึกนี้สมัยพวกเราเรียนก็ยังไม่มีก็ก็ไปผิดตึกอะครับแต่อย่างน้อยผมว่ามีสองอย่างที่อย่างน้อยนะครับที่มันไม่เปลี่ยนนะครับอยากแรกเมื่อกี้ดีใจมากเลยมีเพื่อนผมคนนึงบอกว่าสันติสันติไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะยังคง เมื่อยี่สิบปียังไงตอนนี้ยังคงเหมือนเดิมอ่าอันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงอันนี้รู้สึกดีใจนะครับ <laughs> และอย่างที่สองผมคิดว่าอาจารย์ทุกๆท่านก็ ยังคงมีความกรุณาต่อพวกเราเหมือนกับเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันนี้นะครับถึงแม้หลายๆท่านก็ตามวัยใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องปกติเออคงจะเล่าชีวิตผมคงจะตรงข้ามกับเพื่อนผมนะครับเพื่อนผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับโมเลกุลจีโนมแต่ผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตคนที่อยู่ในชุมชนและชนบทนะครับในชีวิตก็คงทำหลายเรื่องแต่วันนี้อยากจะเล่าประสบการณ์ให้อาจารย์ได้ฟังสักสองสามเรื่องแล้วแต่เวลาที่จะมีนะครับถ้าเกิดว่าเรื่องที่เล่าพอจะมีประโยชน์เอ่อหรือ ต่อสังคมอะไรก็แล้วแต่ก็ขอ มอบความดีให้อาจารย์สุชาตินะครับอาจารย์รหัสอาจารย์รหัสผมมันนะครับ <laughs> นะครับเออ ชีวิตผมเป็นคนกรุงเทพครับอาจารย์แต่ว่าตั้งแต่จบไปก็ ก็อยู่ชนบทมาตลอดนะครับแต่ก็ คำที่รามาสอนยังไงก็คงเป็นอย่างนั้น ที่บอกว่าเธอไม่ใช่เป็นหมอแต่เธอต้องดูแลผู้คนด้วยก็เป็นเช่นนั้นนะครับแล้วก็จริงๆยี่สิบปีตอนนี้ก็ยังอยู่ชนบทมาตลอดนะครับพื้นที่ที่อยู่ก็อยู่ที่ลพบุรีแล้วก็กันดารนะครับเป็นอำเภอสุดท้ายที่อยู่ในจังหวัดลพบุรีชื่ออำเภอลำสนเทียน เออไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็มีมีเรื่องหนึ่งที่ไปจับแล้วก็มีโอกาสได้ทำนะครับอาจารย์ต้องต้องในชนบทเนี่ย มันก็เดี๋ยวทุกวันนี้ก็จะเป็นสังคมแบบที่มันเป็นสังคมผู้สูงอายุใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็ก็รู้ดีนะครับแต่ว่า ในสังคมผู้สูงอายุเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นบางคนถ้าเป็นผู้สูงอายุถึงจุดหนึ่งก็ต้องเริ่มช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับติดบ้านติดเตียงแต่ว่าในพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ยากจนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนป่วยที่ร่ำรวยกับคนป่วยที่ยากจนเนี่ยมันก็แตกต่างกันนะครับเออมันมีเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกรู้สึกอินมากตั้งแต่เริ่มทำงานนะครับก็คือคนป่วยที่ยากจนแล้วก็ต้องติดบ้านติดเตียงโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับเออมีโอกาสที่ไปเยี่ยมบ้านนะครับเราก็ไปเห็นสภาพความเป็นจริงนะครับเวลาเขาลำบากนี่เขาเขาลำบากจริงๆนะครับคนติดบ้านติดเตียงโดยส่วนใหญ่ก็เป็นคนแก่กับคนแก่อยู่ด้วยกันนะครับหนุ่มสาวไปทำงานในเมืองแล้วยากจนนะครับบางครั้งที่โดยส่วนใหญ่ภาพที่เราเห็นชินตาก็คือว่าเป็นคนแก่ผู้หญิงดูแลคุณคุณยายดูแลคุณตาเนี่ยนะครับอยู่กันสองคน หลายๆครั้งก็จะเห็นว่าคุณตาก็ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันก็มีนะครับบางทีก็ เวลานอนเนี่ยบางทีก็ไม่ได้เวลา ขับถ่ายมาก็ไม่มีใครไปช่วยเหลือนะครับถามว่าทำไมคุณยายไม่ดูแลคุณตามันดูไม่ไหวนะครับเพราะว่าเพราะว่าอยู่กันสองคนนะครับแล้วมันจะดูไหวยังไงท้ายสุดก็ดูตามสภาพแล้วก็เป็นความจำนนอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่กระแทกใจผมมากเลยแล้วผมก็ตั้งใจว่าเออในโอกาสที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยอยากจะทำอะไรให้กับพื้นที่ได้บ้างนะครับแต่ก่อนจะไปนี้ต้องเล่าย้อนนิดนึงครับอาจารย์ผมทำไมคำถามคือทำไมอยู่ชนบทนานนะครับเวลามีใครมาสัมภาษณ์ผมผมก็จะเวลามีคนสัมภาษณ์ก็ต้องพูดดีๆใช่ไหมครับว่าเราก็อยู่ชนบทเราก็เห็นนะแต่เบื้องหลังจริงๆนะที่อยู่นานเนี่ยมันเป็นเพราะว่า อันนี้เป็นอาจารย์คงพูดได้นะเป็นเพราะติดสาวครับคือ คือคือไปเจอไปเจอพยาบาลท่านหนึ่งแล้วก็น่ารักมากแล้วก็แล้วก็ติดแล้วก็แต่งงานก็อยู่กันตรงนั้นก็เลยไม่ได้ย้ายออกมานะอันนี้เป็นเบื้องหลังจริงๆนะ เออแต่เวลาเราสัมภาษณ์ก็ต้องสัมภาษณ์ดีหน่อยใช่ไหมครับนะเออแต่ในเมื่ออยู่ตรงนั้นแล้วเราก็เจอสภาพอย่างนั้นเนี่ยเราก็อยากจะทำงานนี้จริงๆนะครับก็เลยเริ่มทำแต่เอาจริงๆแล้วผมจำได้ว่าเคสแรกที่ผมไปดูเนี่ยพอเริ่มสนใจเรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่ามันไม่ใช่คนแก่นะเป็นเด็กนะเนี่ยเป็นเด็กคนนี้เป็นเคสแรกในชีวิตนะครับเมื่อประมาณสัก สิบเจ็ดสิบแปด ปีที่แล้วชื่อแม็กนะแม็กเป็น hydrocephalus นะครับแล้วเขาก็อยู่กับตาสองคนเนาะแล้วเขาก็คุณตาเนี่ยแบกแบกแม็กมาทำแผลที่ห้องฉุกเฉินผมก็เกิดคำถามว่าโอ้โหทำไมมันทุลักทุเลแบบนี้ระบบทำไมไม่รองรับเลยผมก็ตามไปดูแม็กที่บ้านนะครับปรากฏว่าผมดูแลแม็กสองปีนะครับแล้วก็ตั้งทีมเล็กๆไปดูตลอดสองปีเนี่ยมันมีความหมายกับผมมากเลยอย่างแรกผมรู้สึกเห็นใจคนกลุ่มนี้มากมากขึ้นทั้งแม็กและคุณปู่เขานะครับอยู่กันสองคนอย่างที่สองเนี่ยแม็กเขาเขาสอนอะไรผมเยอะมากเลยครับอาจารย์ว่าถ้าหมอสันตินะอยากจะทำระบบอย่างนี้เนี่ยให้ดีเนี่ยจะต้องทำอย่างไงแม็กเขาสอนผมนะครับบทเรียนที่ได้จากแม็กสองปี คือแล้วสุดท้ายเขาก็ตายนะครับเพราะเขาเป็น hydrocephalus วันหนึ่งเขาก็ต้องตาย แต่เขาสอนผมอยู่สองสามเรื่องครับเขาสอนผมว่าถ้าผมอยากจะทำเรื่องนี้ทั้งอำเภอลำสนธิซึ่งมันมีคนแบบนี้ทั้งแก่และไม่แก่เนี่ยประมาณ สองถึงสามร้อย คนนะที่ถูกทอดทิ้งด้วยด้วยความจำยนหรือว่าเนื่องจากว่าความยากจนต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าอย่างแรกคุณหมอจะต้องทำบ้านเขาให้เป็นที่ที่ดูแลให้ดีที่สุด เออถ้าเขาจะมาอยู่โรงพยาบาลไม่เป็นไรแต่ว่าเมื่อจำเป็นแล้วก็นานๆทีนะครับก็สอนผมแบบนี้แปลว่าเรื่องที่หนึ่งเขาบอกผมว่า ถ้าจะทำเรื่องนี้ให้ดีเนี่ยเขาหมอจะต้องทำบ้านให้เป็นที่ที่ดูแลให้ดีที่สุดนะครับเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยเขาสอนผมว่าถ้าอยากจะดูแลเรื่องนี้ดีๆเนี่ยอย่าปล่อยให้เป็นภาระของครอบครัวแต่เพียงฝ่ายเดียว เวลาเราถูกสอนก็บอกต้อง Family เข้มแข็งใช่จริงฮะไม่เถียงแต่มันไม่ไหวอะครับแกกับแกอยู่ด้วยกันสองคนอย่างเงี้ยมันจะไหวยังไงเนาะแล้วหนุ่มสาวก็ไปหมดนะเขาบอกอย่าปล่อยให้ครอบครัวต้องเผชิญภาระแต่เพียงฝ่ายเดียวเขาขออีกสอง sector หนึ่งเขาอยากให้ทีม healthcare เนี่ยไปดูแลเขาที่บ้านทีม healthcare นี่เข้าใจได้ใช่ไหมครับเช่นพยามีสายส่วนก็มีพยาบาลไปดูมีข้อขัดข้อติดก็มี กายภาพบำบัดนะครับบางทีต้องอาศัยหมอหรือพยาบาลลงไปดูนะครับแต่เขาบอกไม่พอนะคุณหมอเขาต้องการอีก sector หนึ่ง sector นั้นเรียกว่า social care อ๋อมันคืออะไรเขาบอกว่าก็ในเมื่อผมกินข้าวเองไม่ได้ใครจะมาป้อนข้าวผม ใครในเมื่อผมอาบน้ำเองไม่ได้ใครจะมาอาบน้ำให้ผม ในเมื่อผมเปลี่ยนแพมเพิร์สเองไม่ได้ใครจะมาเปลี่ยนให้ผม แล้วคุณหมออย่าปล่อยให้เป็นภาระของครอบครัวแต่เพียงฝ่ายเดียวนะอันนี้คือเรื่องที่สองนะครับผมเลยรู้ว่ามันจำเป็นต้องมีอีกอีกกลไกหนึ่งที่เรียกว่าที่เรียกว่า social care นะครับและเรื่องที่สามนี่เด็ดมากเลยนะผมพูดยังไงเนี่ยคนไม่ค่อยเข้าใจผมนะ เรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณหมอจะกรุณาเนี่ยอย่าลงไปดูผมเมื่อว่าง แต่ไปดูให้มันตรงกับกิจวัตรแปลว่าเขาเรียกร้องให้จัดระบบตรงตามกิจวัตรไม่ใช่ว่างก็ไปดูนะครับพอเวลาพูดถึงตรงนี้ที่ไรคนจะติดล่องอาสาสมัคร เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ามันต้องจัดระบบเรื่องที่สามนี่เด็ดมากเลยต้องจัดระบบให้มันเป็นระบบด้วยสามเรื่องนี้เนี่ยหลังจากผมดูแลเขาสองปีนะครับผมก็เลยทำตามสิ่งที่อยากทำก็เลยพยายามที่จะเซตระบบแล้วมันโลภมากครับอาจารย์เวลาเวลาอยากทำความดีมันแปลก มันโลภมันไม่ได้อยากดูคนสองคนแต่มันอยากดูทั้งอำเภอนะครับก็เริ่มที่จะจัดระบบที่ลำสนธินะครับเริ่มมี Health Sector ลงไปดูอย่างเป็นระบบทำทำไปดีคิดถึง Social Sector Social Sector เนี่ยคิดเลยว่าจะต้องให้ท้องถิ่นเนี่ยมาเป็นผู้เล่นหลัก นะครับท้องถิ่นจะต้องทำให้เกิดกลไกโซเชียลหรือว่าตัวนักบริบาลขึ้นมานะครับเรื่องที่สองผมก็ไปคุยกับท้องถิ่นครับอาจารย์เออภาพภาพภายนอกท้องถิ่นนี่น่ากลัวใช่ไหมครับ ปรากฏว่าผมก็ไปคุยตอนนั้นไม่มีหกตำบล ผมก็ไปคุยทีละตำบลนะพอผมไปเนี่ย แปลกมากเลยไปเนี่ยมีแต่คนเขาบอกว่านายกก็ดีใจมากเลยนายกอบตบอกว่าหมอสันติไปเยี่ยมคำแรกคือคุณหมออย่าเลิกสิ่งที่ทำนะมันดีมากเลย ผมเป็นกำลังใจให้ ผมก็บอกนายกไปว่านายกขอบคุณมากเป็นกำลังใจแต่ผมไม่ต้องการกำลังใจผมต้องการเงิน ผมต้องการให้นายกมาเป็นผู้เล่นหลักไหม ฉันทำได้เหรอได้ได้ถ้านายกตั้งเงินก้อนหนึ่งที่ไม่มากนักนะแล้วก็มาทำให้เกิดกลไกที่มันเรียกว่าเป็นกึ่งอาชีพกึ่งอาสาเอาชาวบ้านมาฝึก นะแล้วก็มีค่าตอบแทนเล็กน้อยพอให้เขาไม่ต้องไปทำงานอย่างอื่นแล้วมาดูได้อย่างเป็นระบบอย่างเงี้ยนะครับนายกเขาบอกว่าโอเคแปลกมากเลยครับอาจารย์ไปหกที่ไม่มีใครปฏิเสธสักคนหนึ่งเลยนะครับทุกคนบอกเอากับผมหมดเลยนะครับงั้นณวันนั้นเนี่ยผมก็เริ่มที่จะเกิดกลไกที่เรียกว่านักบริบาลชุมชนแล้วมันก็ร่วมมือกับตัว ตัว health sector ที่มีอยู่แล้วแล้วก็ลงไปดูแลอย่างเป็นระบบเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอทำทำไปเนี่ยคนที่เคยถูกทอดทิ้งคนที่ต้องติดบ้านติดเตียงไม่ได้อาบน้ำไม่ได้เปลี่ยนแพมเพิร์สเนี่ยมันแทบจะไม่มีในลำสนธิเลยนะครับถึงพอมีเนี่ยแป๊บเดียวระบบก็จะก็จะเข้าไปนะครับปรากฏว่าคนก็สนใจมากก็มาดูงานกันนะครับก็เริ่มเริ่มมีคนสนใจพอคนมาดูงานก็กลับเอาไปเอาไปทำนะครับเอาไปทำแล้วก็ณวันหนึ่งก็โชคดีมากเลยครับอาจารย์ที่ที่เริ่มมีนโยบายเออท่านที่สำคัญมากๆคืออาจารย์รัชตานะครับอาจารย์สมศักดิ์ที่ตั้งนโยบายคลินิกหมอครอบครัวแล้วก็ให้ไปดูคนติดบ้านติดเตียงตอนนั้นก็เริ่มมีโมเมนตัมนะครับบทเรียนจากลำสนธินำไปสู่การทำวิจัยแล้วก็ตั้งงบประมาณหกร้อยล้านบาทก้อนแรกของสปสชกลายเป็นงบ long term care นะครับต่างประเทศเริ่มเข้ามาดูผมจำได้เลยมีญี่ปุ่นคนหนึ่งเข้ามาดูผมก็ว่าเอ๊ะ ญี่ปุ่นมันก็ดีเนาะมันจะอินกับเราหรือเปล่าปรากฏว่าญี่ปุ่นที่เป็นผู้หญิงนะครับมาฟังเราเล่าแล้วก็ร้องไห้เลยนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยไม่น่าเชื่อว่าทำได้ทั้งทั้งที่ไม่ได้รวยแบบ แบบเขานะครับ ทุกคนดีหมดเลยครับอาจารย์ใครมาก็ดีแต่ว่ามันมีอยู่คนหนึ่งนะไม่เข้าพวกนะ คนอื่นมานี่ชอบหมดอยากทำหมดมีคนหนึ่งที่ไม่เข้าพวกคนคนนั้นเนี่ยชื่อว่าสตงครับสตงไม่เข้าพวกมาเสร็จบอกไม่มีระเบียบเลิกทำซะอะไรฉันทำมาสิบปีทุกคนยอมรับหมดช่วยคนได้ด้วยใช้เงินไม่มาก แล้วการคืนชีวิตคนมันมัน suffer มากนะครับพอมีระบบนี่พลิกเลยเพราะสตงไม่เข้าพวกแต่เขาไม่ได้ว่านะเขาบอกดีหมอแต่เลิกทำนะไม่มีระเบียบ วันนั้นผมรู้แล้วว่า ถ้าผมอยากให้ทำเรื่องนี้เนี่ยทั้งประเทศนะ ผมไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยผมไม่ได้ต้องการเงิน ไม่ต้องการอะไรแล้วผมเชื่อว่าคนอยากจะทำคนเริ่มเห็นตัวอย่างที่ดี ผมต้องการเพียงแค่กระดาษแผ่นเดียวครับ ผมต้องการเพียงแค่ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยที่บอกว่าท้องถิ่นสามารถที่จะเอาเงินที่มีนิดหน่อยเนี่ยมามาทำให้เกิดกลไกที่เรียกว่านักบริบาลแล้วไปดูผมต้องการแค่นี้เองนะครับ วันนั้นก็ตั้งใจนะครับแล้วผมก็ไปพูดทุกเวทีพูดจนคนก็บอกว่าต้องแก้ต้องแก้ต้องแก้ แต่ก็ไม่มีใครแก้ให้ผมครับแล้วสตงก็เอามาอย่า กลายไปว่าหลายๆพื้นที่ก็เริ่มไม่กล้าทำพวกนี้ครับอาจารย์ นะครับแต่วันหนึ่งเราก็ตั้งใจทำมีเวทีก็ไว้ไว้ไว้นะครับจนวันหนึ่งก็โชคดีนะครับมีโทรศัพท์มานะครับจากทีมงานของรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ยุคที่แล้วนะครับก็ก็ยุคเดียวกันใช่ไหมครับแต่เป็นยุคที่แล้วเออเป็นผู้หญิงก็โทรมาเอ่ยเอ่ยชื่อได้นะครับท่านกอบศักดิ์เพราะตอนนี้ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วใช่ไหมครับก็โทรมาบอกอยากสนใจที่จะทำผมก็เลิกทำทุกอย่างเพื่อไปหารัฐมนตรีกับทีมนะครับแล้วก็ไป voice voice อยู่นาน แล้วมีผมคนเดียวที่ยืนกระต่ายขาเดียวบอกว่าคืออาจารย์ต้องเข้าใจนะครับเวลาอยู่หน้ารัฐมนตรีเนี่ยหน่วยงานราชการจะบอกว่าดีดีดีไม่มีปัญหามีผมคนเดียวต้องบอกว่ามันยังไม่ดีต้องแก้ไข จนกระทั่งท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าเข้าใจละจนกระทั่งท่านก็ตั้งเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลแล้วนะแก้ระเบียบเพื่อให้เกิดนักบริบาลนะเราก็ตั้งทีมไปผมถึงรู้ครับพอมีทีมถึงถึงบางอ้อการจะได้ระเบียบมหาดไทยฉบับหนึ่งนะครับอาจารย์มันต้องแก้กฎหมายอีกสามฉบับอะครับแปลว่าต้องแก้กฎหมายสี่ฉบับนะฮะช่วงนั้นผมก็ทำงานหนักแล้วก็เกาะติดเลยนะครับฉบับแรกคือต้องได้ กฎจากกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติบอกว่าการดูแลแบบนี้เป็นสิทธิ์ของผู้สูงอายุ ใครเซ็นรู้ไหมครับคนที่เซ็นคือ <laughs> รองนายกรัฐมนตรีครับประธาน ประธานโหผมต้องได้ระเบียบต้องได้ลายเซ็นจากรองนายกนะ ระเบียบฉบับนั้น ผ่านแล้วครับฉบับที่หนึ่ง ฉบับที่หนึ่งนำไปสู่ฉบับที่สองที่ต้องได้ฉบับที่สองคือต้องการระเบียบจากคณะกรรมการกระจายอำนาจคนเซ็นคือใครรู้ไหมครับอาจารย์ รองนายกครับรองนายกวิษณุครับสมัยนู้นโอ้โหผมต้องการรองนายกถึงสองคน ก็ทำงานกันแล้วก็ ทำงานอยู่ประมาณสักปีหนึ่ง กระจายอำนาจเรียบร้อยแล้วครับระเบียบฉบับนั้นออกมาแล้ว ผมต้องการฉบับที่สามครับฉบับที่สามก็คือ ต้องให้ลุงตู่แหละครับเซ็นเพราะว่า <laughs> ให้นายกรัฐมนตรีเซ็นเพราะมันเป็นระเบียบจาก สำนักนายกว่าจะต้อง เป็นบทบาทหน้าที่ของท้องถิ่นที่จะมาดูคนแก่ ระเบียบฉบับที่สามเซ็นเรียบร้อยแล้วครับอาจารย์เหลือระเบียบฉบับสุดท้ายผมจะเลิกทำงานแล้วถ้าฉบับนี้ออก ผมก็ไม่ต้องทำงานแล้วชีวิตผมก็ภารกิจก็หมดฉบับสุดท้ายคือมหาดไทย การที่จะผ่านระเบียบมหาดไทยได้เนี่ย ผมก็เพิ่งรู้นะครับอาจารย์จะต้องเข้าคณะกรรมการกฎหมายของมหาดไทย แล้วคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยโอ้โหชื่อเสียงโด่งดังมากไม่มีใครยอมเข้าไปเป็นพยานเลยนะครับ <laughs> มีผมคนเดียวเข้าไปเขาโทรมาผมไปผมเดินเข้าไปนะครับอาจารย์โอ้ มีประมาณสักนั่งอยู่กรรมการประมาณสักสิบกว่าคนนะ อายุรวมกัน สองพัน ปีอะครับคือคือแบบโอ้โหแล้วอักษรนักอักษรศาสตร์นักอะไรไม่รู้มันจะฟังรู้รู้เรื่องไหมเนี่ย เป็นอย่างว่าครับครั้งแรกฟังไม่รู้เรื่องกลับไปไม่ผ่าน ครั้งที่สองกลับไปเข้าใจโอ้ดีนะแต่นู้นแต่นี่นะครับก็ไม่ยอมนะครับจนกระทั่ง ก็ได้ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะรองปลัดกระทรวงปลัดมหาดไทยก็เข้าไป จนกระทั่งนะครับอาจารย์ในที่สุด ก็ ฉบับที่ผมต้องการก็ลงนามเรียบร้อยแล้วครับ แล้วผมคิดว่าฉบับนี้เนี่ยมันจะทำให้คนแก่ที่ติดบ้านติดเตียงเนี่ยอย่างน้อยๆก็สองสามแสนคนจะทุกข์มากก็จะทุกข์น้อยลงไอ้ทุกข์น้อยลงก็ทุกข์ก็จะเจือจางไป ในอีก สองสาม ปีข้างหน้า สองแสนคนผมคิดว่ามีกลไกที่จะดูแลเขาแล้วนะครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจรามารุ่นยี่สิบเก้าเรื่องที่หนึ่งแล้วครับอาจารย์เอ่อเมื่อวานนี้ก็ดีใจมากเป็นวันที่ผมมีคนเตือนผมว่าระวังเรือจะล่มปากอ่าวนะถ้ามีกฎหมายแล้วแต่รายละเอียดไม่ดีเนี่ยระวังเมื่อวานพอดีผมก็เป็นคณะทำงานของกระทรวงมหาดไทยด้วย ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกเรื่องของการดูแลคนติดบ้านติดเตียงนะครับอาจารย์เมื่อกี้ หมูเขาบอกว่าผมได้รางวัลก็ได้รางวัลจริงๆอะครับ มันไม่ใช่รางวัลอะไรหรอกครับอาจารย์มันเป็นรางวัลของคนที่โม้เก่งนะก็พูดไปเรื่อยนะก็ได้รางวัลคนสร้างแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยนะครับก็สนุกดีนะครับทำเรื่องที่ทำให้คนตกทุกข์ได้ยากอะไรเงี้ยนะครับทีนี้พอทำเรื่องนี้ครับอาจารย์เวลาเราทำงานเนี่ย มันก็จะจะมีเครือข่ายใช่ไหมครับระหว่างที่ไอ้ระเบียบนั้นมันจะออกเนี่ยปรากฏว่า ผมก็ไปรู้จักคนคนหนึ่งนะครับเออเป็นอธิบดีของกระทรวงกระทรวงพัฒนาสังคมมนุษย์นะครับเขาเขา เป็นอธิบดีดูแลผู้สูงอายุนะครับนะครับวันหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย ผมก็ ไปเจอไปเจออธิบดีเนี่ยนะครับที่ นี่กำลังจะเล่าเรื่องที่สองให้อาจารย์ฟังนะครับไปเจออธิบดีที่ดอนเมืองนะครับ อธิบดีเห็นผมเนี่ยแกดีใจมากเลยนะแกบอกว่าหมอสันติจำพี่ได้ไหมผมบอกจำได้ท่านอธิบดีผู้สูงอายุแกบอกว่าแกย้ายมาแล้วย้ายมาเป็นอธิบดีกรมผู้พิการอยู่ตรงข้าม อยู่ตรงข้ามตึก ตึกสมเด็จพระเทพนะครับ แกบอกผมว่าหมอสันติมีอะไรดีๆบ้างอยากจะทำมีโครงการเสนอไหมอยากจะดูแลคนพิการในชุมชน ผมก็งงมากเลยนะครับว่ามาถามผมทำไมเพราะลูกน้องเต็มไปหมดเลยที่อยู่ตรงนู้นนะครับที่เดินแต่แกมาถามผมเพราะตอนนั้นทำงานเรื่องนักบริบาลด้วยกันนะครับ เออผมก็พอแกถามมาแบบนี้ผมใช้เวลาประมาณสิบวินาทีนะคิดเร็วๆนะว่าผมจะเสนอโปรเจกต์อะไรให้แก ปรากฏแบบว่าแบบนี้มีเวลาสิบวินาทีเป็นเงี้ยผมบอกว่า ตอนนี้ผมคิดแบบนี้ผมบอกแกว่า อธิบดีแกชื่อพี่จุ๋มนะพี่จุ๋ม พี่ผมอะ อยากจะเสนอให้ทำเรื่องการฟื้นฟูคนพิการในชุมชน นะครับผมอะ มีโรงพยาบาลที่อยู่ในเครือข่ายโรงพยาบาลชุมชนดีๆเนี่ยประมาณสักร้อยโรงนะนะครับ นะครับสามารถที่จะไปรีคูดแล้วก็สามารถที่จะไปดูแลคนพิการได้เรารู้ดีว่ามีคนพิการอยู่ตรงไหนบ้างในชุมชนนะครับเราสามารถที่จะลงไปที่จะหาได้แล้วโรงพยาบาลเนี่ยเป็นจุดที่สามารถที่จะรีแฮบได้และสามารถที่จะรวมเขาที่จะ empowerment ได้ผมมีโรงพยาบาลดีๆอยู่ร้อยโรง อย่างน้อยนะครับส่วน พี่จุ๋มคืออธิบดีเนี่ยมีกฎหมายอยู่ในมือ มันมีกฎหมายฉบับหนึ่งอาจารย์ทราบไหมครับชื่อมสามสามกับสามห้า บริษัทห้างร้านแม้กระทั่งรามาธิบดีเนี่ยถ้ามีลูกจ้างหนึ่งร้อยคนจะต้องจ้างงานคนพิการหนึ่งคน นะครับกฎหมายมันดีมากเลยมีอยู่แล้ว นะครับถ้า ไม่จ้างเองมันมีอย่างเงี้ยถ้าไม่อยากจ้างมีทางเลือกก็คือก็ไปจ้างให้กับองค์กรสาธารณประโยชน์ก็ได้นะครับก็ได้หรือ ถ้าไม่อยากจะทำแบบนั้นก็ส่งเงินเข้ากองทุน ก็ได้อาจารย์คิดว่าบริษัททั้งประเทศเนี่ยส่วนใหญ่อยากจะเลือกทางเลือกไหนครับ ส่งตังครับง่ายตีเช็คฉบับเดียวแต่เงินก้อนเนี่ยพอมันเข้ากองทุนเสร็จมันไปไหน ไม่รู้เลยครับแดนสนธยาครับ แต่ถ้าเราจ้างงานคนพิการเนี่ย มันได้ประโยชน์ทันทีนะผมเรียนรู้ว่าสุดยอดของการทำการส่งเสริมสุขภาพและคุณภาพชีวิตของผู้พิการเนี่ยก็คือการให้เขาได้มีงานทำครับมีงานทำ ผมก็บอกว่าท่านอธิบดีท่านมีกฎหมายผมมีเครือข่ายมาร่วมมือกันไหม แกก็บอกว่าดี มาร่วมมือกันหลังจากนั้นผมก็วิ่งเข้าวิ่งออกกับกรมนี้นะครับเราก็ผลักดันนะครับจนกระทั่ง ทำหลายเรื่องมากประมาณสัก สี่ห้า เดือนนะครับจนกระทั่งผ่านมา สี่ห้า เดือนนะครับอาจารย์ณวันนี้เนี่ยณวันนี้นะครับผมกับเครือข่ายเนี่ยนะครับสามารถที่จะในเฟสแรกนะจ้างงานคนพิการได้แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนกระจายลงไปในสามสิบโรงพยาบาล และในเฟสสองที่กำลังจะเกิดเนี่ยมันกำลังจะกลายเป็น หกถึงเจ็ดร้อย คนนะครับแล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่ที่มันดีมากเลยเพราะว่ามันมันคืนชีวิตให้คนน่ะคนพิการที่โดนมองว่าเป็นภาระ กลายมาเป็นพลังทำงานได้เราได้รายได้เดือนละ เก้าพัน กว่าบาทเชียวนะครับมันพลิกชีวิตเลยแล้วรายได้ตรงนี้ไปดูแลคนอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับไอ้นี้ก็เป็นอีกอีกโครงการหนึ่งที่ต่อยอดที่เราได้ทำนะครับอันนี้ขอเขาแล้วนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยอยู่ที่น้ำพองนะครับมีแขนขาดขาขาดแต่มีโอกาสที่จะมาอยู่ในศูนย์ดูแลคนพิการเพื่อดูแลเพื่อช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้คนพิการที่มารับบริการในโรงพยาบาล เวลาคนพิการมานะครับเราก็บ่นเขาใช่ไหมครับบางคน service mind ไม่ดีแต่คนพิการดูแลคนพิการเองเนี่ยเข้าใจกันนะครับบางคนก็ไปทำงานเรื่องของการ บางทีขาไม่ดีนะครับก็ไปช่วยค้นบัตรบางทีก็ไปช่วยจ่ายไปช่วยแพ็คยาเงี้ยนะครับชีวิตเปลี่ยนเลยครับแต่ก่อนเนี่ยไม่มีโอกาสกลายเป็น burden เป็นภาระวันนี้ออกมาได้ทำงานใกล้ๆบ้านรายได้เดือนละ เก้าพัน กว่าบาทเราก็มาช่วยมาช่วยทำประโยชน์ให้กับโรงพยาบาลอีกนะครับเราได้คนแบบเนี้ยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกว่าคนแล้วก็กำลังจะขยายนะครับ หลายๆคนไปทำสวนก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแล้วแปลกมากเลยครับอาจารย์บทเรียนเรื่องนี้เนี่ย ปรากฏว่าแต่ก่อนโรงพยาบาลไม่สะอาดพอเอาคนพิการมาทำมันสะอาดมากเลยนะครับสะอาดขึ้นไปไปมามาแปลกมากเลยคนพิการทำงานดีกว่าคนไม่พิการคนกลุ่มนี้แบบแบบเจียมตัวอ่อนน้อมนะฮะแล้วก็ผอ.โรงพยาบาลมาคุยกันไม่เอาละเวลาถ้าเดี๋ยวต่อไปมีลูกจ้างลาออกฉันจ้างคนพิการแทนอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นภาพแบบนี้นะครับ แล้วก็มีมีความสุขมาก บางทีก็อย่างนี้ที่อุบลรัตน์อาจารย์ก็รู้ใช่ไหมครับ เอาคนพิการไปปลูกผักออร์แกนิก แล้วก็ทำโครงการออร์แกนิกที่จะ ที่จะไปป้อนให้กับคนทั้งอำเภอ แล้วตอนนี้โครงการนี้จะเป็นโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งกำลังร่วมมือกับนักธุรกิจที่จะเซตทำเรื่อง social enterprise แล้วก็ให้คนพิการกระจายผักนะครับ มีเรื่องดีๆเยอะแยะไปหมดเลยครับ คุยไปคุยมาก็อเมซอนสนใจไปเปิดณโรงพยาบาลหนึ่ง แต่มีข้อแม้ว่าให้คนพิการมา run นะครับ แล้วก็รายได้ทั้งหมดก็ funding กำไร funding ให้กับโรงพยาบาลนะครับ เห็นไหมมันมีภาษามือไว้เวลาจะสั่งให้ทำภาษามือเพื่อสื่อสารกับคนพิการนะครับ มีอีกหลายบริษัทที่ติดต่อมาว่าอยากจะลองทำโปรเจกต์ที่จะทำลักษณะแบบนี้เพื่อช่วยคนพิการนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ พอมันต่อคือพอมันทำงานไปแล้วก็สนุกทำผู้สูงอายุไปเจอคนมีโอกาสก็ต่อยอดแล้วช่วยคนได้อีกตั้งเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วบทเรียนของคนพิการผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ ที่ที่มันพลิกชีวิตนะครับ คนติดบ้านติดเตียง ดูแลเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ในแง่ของคนพิการเราทำให้ภาระมันเป็นพลังได้นะครับ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจได้ ผมก็ขำตัวเองมากเลยครับ เมื่อเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว เขาก็อยากที่จะจูงใจให้บริษัทเปลี่ยนจากการส่งเงินเข้ากองทุนมาเป็นการจ้างตรง ทางกรมพกก็เชิญบริษัทมาร้อยบริษัท ผมกับศิษย์รามาอีกคนนึงครับ ชื่อชื่อพี่ดวงดาวรามายี่สิบสี่มั้งครับ ก็ไปเป็น speaker นะครับ พูดจนบริษัทน้ำตาไหลเลยนะครับ แล้วก็ในร้อยบริษัทมันยกมือหมดเลยว่าเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั้นผมคิดว่าในแง่หมอมันสามารถที่จะอาศัยความเป็นหมอ เป็นหมอไม่มี question mark อยู่แล้วนะครับ ไปพูดแล้วก็สร้างตัวอย่างที่ดีแล้วเกิดแรงบันดาลใจได้นะครับ จริงๆก็มีโปรเจกต์อื่นๆอีกเยอะนะครับ แต่หมูเขามองหน้าผมละว่าเดี๋ยวแบ่งให้คนอื่นพูดบ้างนะครับ อันนี้อันนี้ก็คงเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ที่มีโอกาสได้ทำนะครับ ในชุมชนแล้วก็ เราก็จำคำที่อาจารย์สอนได้ได้หมดนะครับ เราเป็นหมอเราก็ ดูแลคนไข้ด้วยความเมตตากรุณา แล้วถ้ามีโอกาสก็ดูแลคนด้วย ดูแลคนในชุมชนในสังคมด้วย ก็บทเรียนทั้งหมดก็ คงเป็นพระคุณจากอาจารย์ทุกท่านที่ปลูกฝังนะครับ แล้วก็ถ้ามันมีประโยชน์บ้างความดีของ เป็นเพราะ อาจารย์รหัสนะครับ อาจารย์สุชาติก็ต้องขอบพระคุณมากครับ คงมีโอกาสได้แชร์เรื่องขอบคุณนะครับ
หลังจากที่ฟังคุณหมอสันติ คุยนะคะดิฉันก็เชื่อว่าทุกคนก็อย่างดิฉันก็นั่งอมยิ้มมากๆเลยว่ามันเป็นความสุขของการเป็นแพทย์จริงๆนะคะ จริงๆก็จะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยคุณหมอสันติเนี่ยเป็นคนพูดน้อยมากนะคะวันนี้ถามว่าคุณหมอสันติจะพูดนานเท่าไหร่นะคะคุณหมอสันติว่าสามชั่วโมงก็พูดได้ก็เชื่อแล้วค่ะว่าสามชั่วโมงเนี่ยพูดได้จริงๆมีโอกาสโชคดีค่ะได้เคยไปร่วมทีมกับคุณหมอสันติตอนที่ ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นปีสองขึ้นปีสามนะคะก็จะมีโครงงานที่ต้องทำใช่ไหมคะตอนแรกก็คิดว่าเราจะไปเที่ยวกันบนดอยค่ะแต่ว่าก็หาเรื่องทำกันนิดนึงนะคะก็ไปชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเด็กที่จังหวัดลำปางโรงเรียนปงสนุกนะคะตอนนั้นเนี่ยต้อมก็ไปอยู่ในกลุ่มด้วยนะคะ แค่ตรวจน้ำหนักวัดส่วนสูงเด็กๆนะคะแต่ว่าต้อมเนี่ยเขามีฉายแววความโดดเด่นมากนะคะต้องบอกอย่างนั้นเพราะว่า ต้อมเป็นคนที่ทำให้ทุกคนในกลุ่มเนี่ยรู้สึกว่าต้อมมีอะไรพิเศษแล้วก็ต้อมมีอะไรที่แปลกกว่าคนอื่นนะคะแล้วเป็นความตั้งใจของคุณหมอสันติเองเลยนะคะว่าจะอยู่ชนบทจริงๆเป็นความตั้งใจตั้งแต่สมัยตอนเรียนตอนปีสองนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสักวันหนึ่งคุณหมอสันติเนี่ยจะต้องเป็นแพทย์ชนบทดีเด่น ซึ่งวันนี้คุณหมอสันติก็ได้มาจริงๆนะคะแต่แต่จากผลงานที่คุณหมอนำเสนอเนี่ยจะเห็นได้ว่าระเบียบอาสาสมัครบริบาลที่ได้มาเนี่ยนะคะได้หลังจากที่ได้รับรางวัลด้วยซ้ำไปแสดงว่าก่อนหน้านี้คุณหมอก็ทำอะไรมาอีกเยอะเลยค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นความสุขจริงๆนะคะความเป็นหมอดิฉันเชื่อว่ารางวัลที่อาจารย์คุณคุณหมอสันติได้มาเนี่ย คงไม่ได้มีอะไรดีไปกว่าความสุขในใจนะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะเพื่อนๆก็เห็นเห็นดีเห็นงามด้วยนะคะแล้วก็ดีใจด้วยจริงๆขอบคุณค่ะ